สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีพี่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 นะนะทุกท่านนะคะ อยู่ในกลุ่มทาสหมาผู้น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้คิมก็อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ อยู่เลยวัดเขาพระมาประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะคะ คิมจะพา ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ในกลุ่มนะคะถ้า กลุ่มนะคะ มา ชมนะคะสุนัขจรจัดนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวคิมจะพาไปดูนะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นถนนริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะนี่ค่ะก็จะมี ก็จะมีหมาจรจัดอาศัยอยู่นะคะ นี่นะคะ ริมเขื่อนตลอดระยะระยะเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่นี่นะคะ จะมีมีอาศัยอยู่นะคะ อยู่ริมตลอดระยะระยะทางเลยนะคะ นี่เนาะนี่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  วันนี้นะคะคิมก็ได้ เอาข้าวมาให้ด้วยนะคะข้าวและไก่ย่างนะคะ มาให้ติมาให้ด้วยนะคะนี่โอ้ยแดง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 เออนี่นะคะ นี่นะคะนี่นี่นะคะ ก็จะเป็น หมาจรจัดนะคะ ที่อยู่ตลอดยาวจะมันจะอยู่เป็นระยะระยะ ยาวไปยันนู้นเลยนะคะ ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะตำบลหนองบัวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ เดี๋ยว คิมก็ คิมกับจ่อยนะคะ ก็จะเอาข้าวมาให้นะคะ มาให้กินนะคะ เดี๋ยว ต้องไปดูกันนะคะ นี่นะคะ ตามมานี่แล้วลูกโอ้โหขาวโอ้โหดูนี่ดูน้องหมาเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยว คิมแจงข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า จะมีอะไรกินบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะคิมก็จะเอาข้าวนะข้าวกับไก่ย่างนะคะ เอาไปให้น้องหมากินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ตามมาดูค่ะนะคะ ตอนนี้คิมก็จะคลุกข้าวก่อนนะคะ นี่นะคะทำการคลุกข้าวก่อนลูกหมาก็หิวมากเลย คลุกข้าวกับไก่ไก่ย่างก่อนนะคะ เออรู้แล้ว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 รู้นี่ ถ่ายน้องหมามั้ง ถ่ายน้องหมามองอย่างเงี้ย แล้วก็ลูกโอ้โหนี่นะคะเป็นหมาจรจัดนะคะนี่นะคะหมาจรจัดริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ หิวน้องหมาหิวมากๆเลยนะคะ เออจะได้กินแล้วลูกได้กินแล้วลูกเออ เออรู้แล้ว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 ว่าหิวรู้แล้วว่าหิวอ่ะ เน่เน่เน่อย่ากัดกันนะอย่ากัดกันนะอย่ากัดกันนะ อย่ากัดกันนะ เน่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 อะไรลูกอะไรลูกอะไรลูกหืมหืมกัดกันทำไมล่ะนะห้ามกัดกันนะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงเดี๋ยวจะเราจะเอาถุงรองนะ อุ้ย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  เดี๋ยวเราจะให้กินแล้วนะ เนี่ยห้ามกัดกันนะ นี่นะคะนี่นะคะท่านผู้ชมไปดูนะคะมันจะให้กินแล้วนะคะนี่ให้กินแล้วอันนี้อันนี้มามามาหมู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 มานี่เร็ว มามาแล้วหมูหมูหมูเอากินข้าวแล้วหมูหมูหมูไปกินนะห้ามกัดกันนะห้ามกัดกันนะเออห้ามกัดกันห้ามกัดกันลูก ห้าม ห้ามกัดกันนะห้ามกัดกันนะลูกห้ามกัดกันอ่ะ กินเท่านี้นะกินเท่านี้นะห้ามกัดกันแทงกันนะ อย่ากัดกันนะลูกเออเออเออ ดามดามมานี่เร็วดามมาดามมา กินดามลูกไหนนะ โอ้ อะ มีน้อยอ่ะมันมีน้อยอ่ะแม่กินลูกแม่กิน อ่ะดาม โอ้ข้าวไม่พอ หมดแล้ว หมดแล้วแม่มีแค่นี้แบ่งกันกินมีแค่นี้นะหมดแล้ว นี่นะคะหมาจะเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่มาเที่ยวหรือมาพักผ่อนนะคะ คิมก็ขอเชิญชวนได้นะคะมาเที่ยวมาพักผ่อนแล้วเนี่ยอย่ากัดกัน แล้วก็เอาข้าวมาให้สุนัขจรจัดได้นะคะหมาจะอยู่เยอะมากอันนี้มันเป็นแค่บางส่วนนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมันจะมีอาศัยอยู่ตลอดระยะเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย